ส่วนที่ผู้ชมทุกท่านครับตอนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Story TS ครับวันนี้มีโปรโมชั่น Lazada 1212ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่12-14ธันวาคม2565นี้ครับเรามาดูกันครับว่า Lazada 1212ปี2022นี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับอันดับแรกนะครับคุณผู้ชมดูที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้หรือในคอมเมนต์นะครับจะมีพิกัดแจ้งไว้คุณผู้ชมกดลิงก์เข้ามาที่หน้านี้เลยครับก็จะพบกับหน้าหลักของ La z a d a 1212นะครับ 12-12เซลล์ 12, 12, ใหญ่ส่งท้ายปี12-14ธันวาคม65สุดคุ้มกับท็อปปิ้งลดสูงสุด6ต่อชอปเลยลัดแฟดเซลลดสูงสุด90%ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำสำหรับหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าหลักนะครับรวมดิว12-12ครับแล้วก็มีคูปองส่วนลดให้เก็บกันที่หน้านี้ด้วยนะฮะรวมดิว12-12นะฮะก็ลองดูกันครับคุณผู้ชมมีสินค้าที่น่าสนใจมากมายนะครับ พีเซลจองก่อนคุ้มกว่ารับของขวัญจากแบรนด์12-12เนี่ยนะฮะก็มีสินค้าพีเซลด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ,ะพีเซลจองก่อนคุ้มกว่าเลือกสินค้าและมัดจำ10%วันนี้ถึงวันที่11ธันวาคมครับและจ่ายที่เหลือในวันที่12-14ธันวาคมเท่านั้นนะฮะลองดูกันครับคุณผู้ชมมาดูตรงนี้กันครับคุณผู้ชมส่วนลดท็อปปิ้ง ลดแรงลดสูงสุด6ต่อครับมีอะไรบ้างครับมาดูกันครับผู้ชมต่อที่1ครับคูป,ปองส่วนลดจาก Lazada าลดสูงสุด2,000บาทครับต่อที่2คูป,ปองส่งฟรีทั่วไทยลดสูงสุด50บาทต่อที่3ดิวลดสูงสุด90%อร์เซต่อที่4 La z a d a ดาโบนัสลด40บาทเมื่อซื้อครบทุกๆ500บาทต่อที่5คูป,ปองส่วนลดจากร้านค้า1212บาทต่อที่6 โคสลดจากพาร์ทเนอร์ลดสูงสุด1,212บาทมาดูกันตรงนี้ครับทาง Lazada 1 2 1 2เนี่ยนะฮะมีคูปองรับเงินคืนด้วยนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถเก็บคูปองนะครับตามวันเวลาที่ทาง Lazada แจ้งไว้นะครับ CRAZY DEAL ดิวขายขาดทุนลดสูงสุด90% 12-14ธันวาคมนี้ CRAZY DEAL ดิวเด็ดลดแรง ยกขบวนจัดเต็มวันที่12-14ธันวาคมนี้เท่านั้นลดแรงตลอดวันสูงสุด12รอบครับลองเช็คกันดูครับผู้ชมถูกใจสินค้าชิ้นไหนเพิ่มลงรถเข็นไว้รอเลยครับ l a s t m a l l Crazy Band Mega Offer 12ธันวาคม65เที่ยงคืนถึงตี2ดิวเดดแบรนด์ดังเพิ่มลงรถเข็นเลยพร้อมช็อป12-14ธันวาคม สำหรับหน้านี้นะครับแนะนําให้คุณผู้ชมนั้นเก็บคูปองส่วนลดจากแบรนด์ดังต่างๆครับแล้วก็เช็คสินค้านะครับถูกใจสินค้าชิ้นไหนเนีนะฮะก็เพิ่มลงรถเข็นลองเช็คกันดูครับคุณผู้ชมมีหลายแบรนด์เลยครับแล้วก็สินค้าก็น่าช็อปด้วยนะฮะรวมถึงหน้านี้ด้วยนะครับดิวร้อนแรงเพิ่มลงรถเข็นเลยพร้อมช็อป1 2บ4ธันวาคมนี้นะฮะมีสินค้าที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับแล้วก็ เขาจะจัดเป็นหมวดหมู่ไว้นะฮะว่าสินค้ายอดฮิตรีวิวดีนะฮะสินค้ายอดนิยมอะไรแบบนี้นะแล้วก็ยังมีดีลพิเศษเฉพาะคุณอนะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูกันได้ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้บัตรเครดิตต,ต่างๆนะครับในการชำระเงินนะฮะก็ลองดูนี่ครับโค้ดส่วนลดจากพาร์ทเนอร์นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นส่วนลดอีกต่อหนึ่งนะอย่างไรแล้วเนี่ยดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้านี้นะครับเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชม Lazada 12-12ใกล้เข้า 12, 12, มาแล้วครับแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นเก็บคูปองส่วนลดครับเก็บ La z d d a าโบนัสนะฮะเราไปรอช็อปกันในวันที่12ถึง14ธันวาคม2565นี้ครับสำหรับพิกัดต่างๆนะครับแปะไว้ให้แล้วในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ครับหรือในคอมเมนต์ครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูไปเช็คกันได้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับสำหรับโปรโมชั่น l a z a d a 12 1 2แนะนำให้คุณผู้ชมนั้นเข้าไปเช็คเข้าไปดูรยายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ